อุปกรณ์พร้อมเพื่อนๆ ที่ตัด ถุงตะกร้า ไปเก็บน้อยหน่ากันจ้า
น้อยหน่าเนี่ยต้นมันก็สูงพอประมาณนะคะ ต้องใช้บันไดสแตนเลสเนี่ย ปีนขึ้นไปนิดหน่อยมันก็ไม่ได้สูงมากถึงจะเป็นอันตรายได้ เราก็ขึ้นอยู่ประจำนะคะไอ้บันไดอันเนี้ยค่ะ บางคนบอกว่าระวังนะจะตก อายุเยอะแล้วให้ระวังด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วง ไม่ได้สูงมากก็เลยขึ้นไปแค่บันได 2-3 ขั้นเองค่ะ ก็เก็บเพลินเลยค่ะ ลูกเขาดกมากๆ ติดเกือบทุกกิ่งเลย ต้นน้อยหน่าเนี่ยบอกเลยว่าถ้าน้ำหนักเราเยอะเนี่ยอย่าได้ขึ้นที่ต้นเลยนะคะ เพราะกิ่งเขาจะเปราะมากๆ ก็เลยต้องใช้บันไดค่ะ ต้นน้อยหน่าเนี้ยก็มีการขยายพันธุ์โดย2วิธีก็คือการตอนกิ่ง แล้วก็การเพาะเมล็ดนะคะ การปลูกก็คือประมาณถ้าเพาะเมล็ดนี่ประมาณ 2-3 ปีก็ถ้าบำรุงดีๆก็สามารถติดลูกได้เลยค่ะ แล้วก็การตอนเนี่ยถ้าเป็นกิ่งตอนเนี่ยจะติดลูกไวกว่าค่ะ การให้ปุ๋ยให้น้ำก็ส่วนมากป้าอ้อยก็จะให้เป็นปุ๋ยคอกค่ะ มูลวัว แล้วก็เศษหญ้าแห้งเนี่ยเอามาโปะโคนไว้ หมั่นตัดแต่งกิ่งนะคะ ให้แสงแดดเนี่ยลงมาถึงโคนต้นได้เลย
กิ่งเดียว
ก็จะทำให้มันเพิ่มยอดเพิ่มกิ่ง
ไปทิ้งกิ่งต่อ
ถ้ามียอดเพิ่มขึ้นก็จะติดดอกได้ทุกกิ่งเลยค่ะ จริงๆแล้วบ้านป้าอ้อยนี่ก็มีต้นไม้ต้นน้อยหน่าเนี่ยมีหลายต้นอยู่ แต่ก็ตัดทิ้งไปหมด เพราะเวลาปลูกปุ๊บเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนกิน ส่วนมากก็จะให้บ้านญาติๆกันเนี่ยเอาเป็นของแจก แล้วก็น้อยหน่านี้เป็นน้อยหน่าหนังนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาด เพราะว่าคนเขานิยมกินมากกว่าค่ะ ปลูกพืชอะไรก็มีศัตรูพืชทั้งนั้นนะคะ ศัตรูของต้นน้อยหน่าก็คือจะเป็นพวกเพลี้ยนะคะ เพลี้ยแป้งอ่ะสีขาวๆชอบมาเกาะตามยอดแล้วก็ตามลูกของน้อยหน่าเวลาเป็นลูกแล้ว การเก็บน้อยหน่านะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะคะ เราก็ต้องตัดที่มันกิ่งที่มันอยู่ปลายๆหรือว่าที่มันติดลูกอ่ะตัดออกไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะได้แตกใหม่ ต้นนี้ก็ปลูกมาได้หลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ได้เก็บกินทุกปีเลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่ตัดยอดเลยเนี่ย มันก็จะไม่ดก แต่เนี้ยเวลาเราเก็บลูกแล้วเราก็ตัดยอดทุกปีค่ะ มันก็จะดกแบบนี้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ตัดเอาได้พอประมาณ เพราะว่าฝนตกก่อนค่ะ ตัดมาได้ครึ่งเข่งค่ะ เก็บไปกินไปด้วยนะคะต้นเนี้ย
อันนี้ นี่สุกคาต้นเลย โอ้ย สุกคาต้นเลยนะ นี่ขาวๆแบบนี้เลย ปลอดสารพิษ หวาน แต่ยังไม่เย็นเพราะไม่ได้แช่ตู้ อุ๊ย หัวเข่า <laughs> นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่ เยอะไหม ฝนตก ฝนตก นี่ เก็บน้อยหน่ามา ฝนตก มาแทบไม่ทัน เอาแค่นี้ก่อนละกัน
นี่ไง ท่านผู้ชมเห็นไหมคะที่เราเก็บมาเนี่ย ตาเขาจะห่างๆมากเลย แต่อันนี้มีเพี้ยแป้งลงด้วย เดี๋ยวจะต้องเอาไปล้างก่อน เห็นไหมคะ นี่ก็แก่แล้ว จะมีตาเขาจะออกห่างๆเลยค่ะ